งานลอยกระทงปีนี้นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ได้นำเสนอนะคะสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของการลอยกระทง ซึ่งวันนี้จัดในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ โดยหลักๆของเนื้องานแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมลอยกระทงที่โดดเด่นนะคะ ทั่วทั้งประเทศของเรา ซึ่งในกรุงเทพมหานคร เราก็จะจัดที่ เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์นะคะ โดยที่มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม มีการแสดงประวัติของการลอยกระทง แล้วก็มีเรื่องของการแสดง และก็ที่สำคัญไฮไลท์ก็คือเรื่องของเรือประดับไฟฟ้านะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นถึง สิบ ลำ และก็การประดับ ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ว่าจะเป็นสะพานพุทธ สะพาน พระรามแปด เป็นต้นนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ดิฉันได้มาเที่ยวชมที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ซึ่งมีประเพณีที่ น่ารักและงดงาม โดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน เราเรียกว่าลอยกระทงกาบกล้วยนะคะ โดยใช้กาบกล้วยเนี่ยนะคะ มาตัดทำเป็นกระทงนะคะ แล้วก็เอาธูปเนี่ยปัก ซึ่งเป็นตัวถ่วงน้ำหนัก ซึ่งเทคนิคของชาวบ้านนะคะ ก็คือเขาจะนำธูปเนี่ยไปชุบน้ำมันถึงสามครั้ง แล้วก็จุดสว่างไสวลอยไปในแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งในปีนี้นะคะ เราจะลอยกันถึง สองแสน กว่ากระทงนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ คนไทยทุกท่านค่ะ ถ้าปีนี้นะคะมาไม่ทันปีหน้าก็ไม่อยากให้เสียโอกาสนี้ไปนะคะ ลอยกระทงกาบกล้วยของจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ